เออ
จ๊ะเอ๋ มาเคลียร์ เคลียร์พี่น้อง
บ่ไฟไหม้
ว้าย ถืกทัพพีซ้ำ นี่ นี่สองดอก
สองหน่วย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ควักวับแวบแวบ
นี่
ของแท้ตัวนี้
ก็สลามัน นี่ไงพี่น้อง สาวมุ้ยเจอแล้วนี่ สอง
ฮะ
กระสะตัวมันจังเห็น ก็ถ้าเจ้ามาบ่มาจากเถื่อนเนาะ ของกระสะเอาเลยนี่ นี่ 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 นี่
มันจะดอกใหญ่ๆ เนาะ
นี่ ว้า ในหม่องอันไฟไหม้เด้อ อันนี้นะพี่น้องเอ้ย
มันจะหน่วยใหญ่ว่ะ
พี่น้องนี่ สาวมุ้ยบ่ได้ขี้ตั๋วเด้อจ้า ดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยนี่
เออ เปิดให้เห็นคักก่อนนะ
นี่ ยังหงใหญ่อยู่หม่องนี้
เออ
อื้อหือ นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวให้กล้องนี้เบิ่งนำ เออ เห็น
ป้า งามแฮงพี่น้อง นี่ นี่ ดอกนี่ ดอก
ดอกใหญ่เกิน
นี่
ดินมันยังชุ่มอยู่นี่
แม่น มัน อ้าย
โอ้ย
เนาะ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ถืกทัพพีจ้อยนี่
ขวดไหม ขวดไหม ดินมันชุ่มในหม่องนี้เนาะ ถ้าหม่องใดดินแห้งฟันเอา
คักแท้วะ แตกกระจะอยู่
<laughs> บ่อยากพัก
เออ พี่น้อง สาวมุ้ยหมานแล้วมื้อนี้ นี่ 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 นี่
อ่ะ อีกแล้ว
โอ้ บ่เบิ่งคักๆ บ่ฮู้จักเด้อว่าเป็นเห็ด
ขุดไปเรื่อยๆ อย่างวะ
เอากลับไปหม่องใหม่เลย
บ่ นี่ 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 ขุดอ้อมไปนี่อีก นี่ หันไปข้างหลังน่ะ อ้อมมาข้างหลังน่ะ เออ ขุดอีก ขุดอีก
ดินชุ่มดี
เออ
มันจะเกิดอยู่ แต่ว่ามัน นี่ก็เฮายังเคลียร์ปะกะเลิกเนาะ
มันรอฝน
มันรอฝนว่าไง
ถ้ามีฝนน่ะเต็มมะยะเลย สิหาว่าขี้โม้
บ่ได้ขี้โม้เด้อจ้า ไลฟ์สดเลยนี่
ไลฟ์สดให้เบิ่งซะเลย หมั่นไส้ นั่น
โอ้ แม่นทัพพีบาดแล้วบ่นี่
ยัง ยัง ยัง
เด้งดึงเลยเมื่อกี้นี่
เออ
นี่มันอยู่หม่องนี่
ไลฟ์สดให้เบิ่งซะเลย หมั่นไส้ โคกอีโดยคือเก่า
โคกอีโดยเขาต้องมาแต่เช้าเด้
เออ
มาสายบ่ได้ กลัวสิเข้ามาฮอด คัก
ข้างหลังดิ
ข้างหลังดินโค้งโพด
โอ้ ดินแห้งโพดเนาะ นี่ได้ข้างล่างเลยจ้ะ
นี่ดอกน้อยๆ นี่ ข้างล่างบ่เห็น
ข้างล่างหลุมน่ะ เอาหัวซุบลงดู เอาหัวซุบลงไปดมเบิ่งว่ามันมีกลิ่นเห็ดเผาะบ่
มันหมานจ้า
ของแท้เนาะ
จ้า มา มาจ้า สามีพ้อแล้วจ้า นี่หนึ่งดอก ฮอยคนเขี่ยมาเขี่ยลำค่ะเลย อ้าว เจอแล้วหนึ่งดอกนี่
ก็ทุกหม่อง ทุกหม่องทุกบ่อนเลยพี่น้อง นี่ นี่ หม่องนี่ ครับ มันเป็นตามีแววอยู่ เพราะว่ามันไฟไหม้นะ
เดี๋ยวจะเห็นเลย
นี่ หนึ่งดอกเลยนะ
พี่น้อง เห็ดขาวพอลึบอยู่
นั่น เศร้าดี
นี่ นี่ นี่
โอ้ เพียบเลยนะ โอ้ย เฮ้ย
พี่น้อง นี่
นี่ดอกใหญ่เนาะ
แม่น
หม่องไฟไหม้ก็มีนะ
นั่น
อันนี้ก็หม่องไฟไหม้ ขี้ฝุ่น
สมุยพ้อแล้วจ้า หมดแล้วไป
ขวด ขวด ขวดเลิกๆ นี่ นั่น
หมานอยู่เด้
ได้ห้าหกดอก เอา มันมัน มันมัน
นี่มาแล้ว สิได้แกงอีหลีตัวนี้ นี่ หกดอก
ส่วนมากมันสิเกิดนำขี้ฝุ่นไฟน่ะ
แม่น
หม่องไฟไหม้ หม่องไฟไหม้แล้วถืกฝนน่ะขึ้นแท้ ดินแห้งๆ บ่มีขึ้นดอก มันบ่แม่นว่าออกดอกสองดอก ถ้าเห็นแบบนี้น่ะเป็นกลุ่ม
ดินกะซุ่มเป็นหม่องเนาะ
เออ ส่วนมากได้แต่ละเทื่อมันจะแบบนี้นะ บ่มีเลย เขากวาดแปนหมดแล้ว
นั่น
เนาะ กวาดเข้าไป มากวาด
นั่น
เฮ้ย
เจอแล้วจ้า หนึ่ง สอง ไปเลย เห็นแวบๆ อยู่เมื่อกี้นี่ สามจ้า
รอฝนพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกก็บ่ต้องห่วงดอก เอารถ 10 ล้อมาใส่เอารถนี่ เห็ดเผาะ โพดโพงม่วงแตงหลายคักเนาะ
แม่น
มันแม่น แม่นได้ดอกนี่ นี่
ใช่
นี่ นี่ แต่ว่านี่เลย นี่
แม่น
บ่
เออ โอ้ย มันแตก
เออ เห็นแวบๆ อยู่เลย
แสดงว่าทัพพีข่อยถืกกับบ่ฮู้ ทัพพีถืกไม่รู้ตัว นี่ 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 โอ้ อยู่เลิกอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เลิกเลยเนาะ
สาวมุ้ยเคลียร์ว่าซั่น
เออ ดอกใหญ่
ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่จ้า
น้องฝนตกมันก็ขึ้นเลยแหละ
แม่น
เห็นเลยแหละ
นั่น
อีกแล้ว โอ้ หลายดอกเลย อุ้ย
อุ้ย เดี๋ยวค่อยเคลียร์บัดนี้ สิบ่เคลียร์แฮง
เอาเป็นหน้าเป็นหน้าไปนะ เอาดิ ดิ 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 ดิ
นี่พี่น้อง นี่
อ๋อ ดอกใหญ่ มันใหญ่ อยู่เลิกเนาะ
แม่น มันจะขึ้นอยู่ได้นี่ มันจะขึ้นบ่ได้นี่ นี่ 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 โอ้ย มากันสองคนกะม่วนอยู่สองคนเนาะ อ้าว
เอาอย่างเดียว
จ้า
โอ้ เหลือเชื่อว่าอยู่เลิก แม่นบ่ นั่นแม่นอีหลีน่ะ
โอ้ย พี่น้อง
โอ้ อยู่เลิกเหรอ ดอกใหญ่เติบเลยนะ
จ้า
เออ มันอยู่เลิก พี่น้องป้องปาย อ้อมกอไม้ใหม่นี่เด้
โอ้ย แตกอีกแล้ว
ได้ประมาณครึ่งโลรอบนั้นน่ะ มาเอาสองคนคือเก่าแล้ว หม่องเดียวน่ะ ได้หม่องเดียวนี่ก็กลับเลยน่ะ เห็นบ่ มันแบบนี้นี่
มันขุดเลิกพี่น้อง มันต้องได้ขุดเลิกใช่ไหม นั่น
นั่น อีกแล้ว โอ้ย ยังคัก
ขุดอีกก่อน หักมันเผื่อ นี่
เออ
นั่น
นั่น
โอ้ย ขาดซ้ำ แตกซ้ำ
หม่องอื่นก็บ่ได้ ได้หม่องเดียวแค่นี้
ได้หม่องเดียว
ได้ประมาณครึ่งโลพุ้นน่ะ
นี่เบิ่งแน่
จังๆ แล้วมันดอกใหญ่ๆ ได้แล้วก็กลับเลย ตำใหญ่นี่ก็อยู่ ไลฟ์สดให้เบิ่งพร้อม นี่ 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 เห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนี่ นั่น นั่น เห็นบ่ นั่น เออ
นั่น โอ้ย เออ มันเน่า
ของแท้
มันบ่ขึ้นมาจากเทื่อ มันเลยเน่าเลยเนาะ
เออ นี่ นี่ นี่
นี่ เจอแล้วนี่
นี่ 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 ของแท้พี่น้อง ของแท้ เอ้ย
เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย จักขูดง่ายขูดยาก ดินความมาแข็ง
พิกัดโคกอีโดยคือเก่า เป็นซากขยะอยู่เนาะ เออ แตกหมด อู้ เอาบ่ต้อง เอาบ่ต้อง นี่บ่ต้อง นี่
อื้อหือ แตกหมดเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายดิ นี่ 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 เอาแตกเลย สามันเนาะเนี่ย มันน้อย นี่
โอ้ ขึ้นเต็ก เอา
นี่ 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 นี่
มันธรรมดาเด้อ โอ้ย ดอกน้อยๆ มันน่ะ
เสียดายดิ
เออ เอามือจิ้มเอา
เบิ่งในซ่ามันน่ะ
แฮงอึดแฮงยากพี่น้องเอ้ย คันบ่อึดก็บ่ยาก ปีนี้ได้กินละสามรอบสี่รอบเลยเนาะ
แม่น
เมื่อยกินละ เมื่อนี้ก็กินอีกนี่ มาขอซื้อก็บ่ขาย
นี่ครับ
โอ้ คัก แตกหมด
มันหะ มันหะต้นอันนี้เด้
ส่วนมากเขาได้เขาก็กลับบ้านเลยเนาะ
แม่น
ว่าสิไปหม่องที่เคยเอาประจำแต่ละปีนะ แล้วเขาไปเห็นบ่เห็นก็กลับมานะ เอา มันๆ ตื่มแปะกัน
อ้าย มันกระเด็นมาเลยนี่
เออ พอได้คั่วได้แกงพี่น้องเอ้ย ยังออกบ่หลายดอกครับ อันว่ามาก็บ่คุ้มดอก ผู้ใดมาก็ได้ มันบ่ค่อยออกทั่วๆ ไป มันออกแต่ในขี้ฝุ่นไฟนี่ คันจำหม่องขี้ฝุ่นไฟได้ก็คือได้อะนะ นี่ผมสิเลาะหาแต่หม่องขี้ฝุ่นไฟปีกายนี้ ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาเข้ามาเบิ่งเลย มาเบิ่งก็บ่เห็นก็กลับ
กลับ
ถ้าเห็นก็หมานก็ได้ก็กลับคือกัน แต่ว่าบ่ได้ย่างหาทั่วไป ย่างหาทั่วไปบ่ได้ ดินมันแห้ง มันบ่ออก ถ้าเห็นขี้ฝุ่นไฟนะควัดเลย มีแน่นอน ออกแน่นอน เพราะว่ามันรอฝน ฝนขาดช่วง นี่มันออกตั้งแต่ฝนชุดแรกเลยเนาะ
แม่น
ฝนชุดแรกนะมันออกคักอยู่ แต่ว่ามันตกบ่แฮงนะ
มันตกพอดีซุ่มๆ
มันตกบ่โดน มันเลยออก ออกแล้วมันบ่โผล่ให้ ต้องได้มาควัดเอา มันก็ได้ไปนี่นะพี่น้องเอ้ย มันออกยังบ่หลายเนาะ
แม่น
เออ แต่ว่าสิให้เบิ่งส่ำนี้ละ แต่เฮาก็สิไปหาต่ออยู่ เพื่อเมือเฮือนว่าซานกะ
สิได้อยู่ดอก
เออ ได้อยู่ดอกจัก 3 ขีด 4 ขีดก็เอาเนาะ
แม่น
เออ พอได้คั่ว พอได้แกง แต่บ่อยากให้พี่น้องเบิ่งหลาย เบิ่งหลายแล้วผัดอยากมา มาแล้วผัดมันบ่คุ้มค่าดอก มาผัดบ่ได้ก็เสียแนวใดซะ ผมยังว่าผมจำได้อยู่ว่ามันออกหม่องใดหม่องใด ปีกายนี้ออกตามขี้ฝุ่นไฟน่ะ ผมก็ตั้งใจไปเลย ดิ่งไปเลย มันออกหลายๆ จั่งมาเอารถกระบะมาใส่เอารถส่ำเห็ดเผาะ ไป วันนี้เฮาสิไปโซนนั้นเนาะ
จ้ะ
เออ ไป ไปเรื่อยๆ จะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ เบิ่งหลายบ่คิดหลาย